โอ้เหรอเนี่ยอ่าเดี๋ยวมันโอ้สะท้อนนะพี่
อืมจะท้อนเรา
ไอเราก็คิดว่างูแหละ
อันนี้เจ๊ป่ะอ๋อเจ๊เจ๊
อะไรตัวอะไรน้อง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ ตื่นเช้ามาก็เห็นเนี่ย พี่ช่วยดูให้หน่อย มันคือลายอะไรเนี่ย เห็นไหม
อืม
เต็มตอนตอนแรกชัดกว่านี้อีกนะ อันนี้ อันนี้เริ่มจางแล้วเพราะว่าตั้งแต่วันอังคาร นี่ข้างบนหลังคา เยอะ อันนี้เย็นแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ปกติเห็นชัดมาก นี่ข้างหลัง ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มี
เป็นรอยเป็นเกล็ดเลย นี่ ข้างหลัง เยอะเลย ไล่ลงมานี่
อันนี้มันเป็นเป็นลายอะไรน้องคิดว่าเป็นลายอะไรตัวอะไร
ไม่รู้สิ แต่หนูอ่ะฝันตอนคืนหนูฝันเห็นงูสีเหลืองอ่ะขดอยู่บนหลังคารถหนูอ่ะ
เออ
ตัวใหญ่มาก แต่เขาไม่ไม่ทำอะไรเขาขดเฉยๆตอนคืนนะหนูฝัน แต่พอเช้ามาหนูเจอแล้วหนูก็ขนลุกมากเลยนี่หนูตอนนี้หนูพูดหนูยังขนลุกเลย อันนี้ก็ไม่รู้นะพี่ดูกันเอาเอง
เออแล้วเรารถคันนี้เราได้มายังไง
อันนี้หนูซื้อมาจากเต็นท์บ้านนา
อ่า
ใช่
เราซื้อมานานยัง
อาทิตย์เดียวเองพี่
ก็เจอค่าแบบนี้เลย
ใช่ แต่ว่ารถที่บ้านหนูอ่ะมีจอดสองสามคัน แต่ไม่มีไม่ไม่เคยขึ้น ไม่มีคันไหนเคยเคย
เคยมีอย่างนี้
เออ เคยมีอย่างนี้
ไอ้คันนี้ออกไปคือ
ใช่
คันแรกเลย
ใช่
แล้วคิดว่ามันเป็นลายอะไร คิดว่าเป็นพญานาคหรือเป็นอะไร หรือเป็นงูหรืออะไร
ก็ แล้วแต่ความเชื่อพี่
อืม
สูงไปที่ทะเบียน